ไปกันค่ะทุกคนเราเข้าไปเที่ยวข้างในกันจ้า สะพานบุญสะพานบุญ อะไรนะพี่นาวัดสุโขโก้อะไรนะสักอย่างหนึ่งอะ วัดอะไรนะ
นู่นต้องไปอ่านนู้น
โสกุโส
โทกุโซ
โข โขกุโส
โทกุโซ โทกุโซนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
พี่ก็ไม่เคยอ่านถูกสักที
สวยนะ เดินกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวยเนาะ
สวยมาก มันกำลังเขียวด้วยค่ะนาข้าวค่ะทุกคน
เนาะ
ข้าวกำลังขึ้น นี่ก็จะมีลำธารพาดผ่านนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามนะคะทุกคน
พี่ไปอ่านถูก
เวลาหน้าหนาวก็จะจัดงานประเพณีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันค่ะ วัดโขสุโก
เออก็ทำเรียนอยู่ที่ไหน
เสียงน้ำไหลนี่ก็ สดชื่นแย่จะแย่แล้วล่ะค่ะลูกเป็นน้ำตกไหลมาค่ะ นักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปไหว้พระกันค่ะทุกคน สะพานบุญสะพานบุญ
น้องหมายเขาเอาข้าวให้ดู
อันนี้เขาเอาข้าวมาไว้
<laughs> เอาข้าวให้ดูเหรอ
ให้ชาวต่างชาติ
เออดูสวยเนาะ
ศึกษาว่าเนี่ยคือข้าวนะ คนไทยกินข้าวไม่ใช่กินขนมปังอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ดีไหมคะ สวยสวยค่ะ ต่างชาติเขาก็มาเที่ยวกันแบบนี้ค่ะทุกคน นู่นแปลงข้าวก่ำ